การประปาส่วนภูมิภาคสาขากำแพงเพชร ขอเสนอชื่อสตรีทำงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาขาสตรีผู้ปฏิบัติการรัฐวิสาหกิจดีเด่น เพราะเธอคือแบบอย่างของพนักงานที่มุ่งมั่นในการให้บริการลูกค้าด้วยใจจริง เสริมสร้างงานที่มีคุณค่า และมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมอย่างยั่งยืน เสาวลักษณ์ คุ้มคงศักดิ์ นักบริหารงานทั่วไป เจ็ด การประปาส่วนภูมิภาคสาขากำแพงเพชร ล้มอาจได้แผล แต่ถ้ายอมแพ้อาจไม่ได้อะไรเลย อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง รักและเข้าใจในงานที่ทำ ยิ่งชั่วโมงบินสูงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น ไม่มีอะไรเกินไปกว่าความพยายามของเรา ภารกิจหลักของเธอนอกเหนือจากงานประจำ กับตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ และ พี ดับเบิลยู เอ Ambassador ประจำการประปาส่วนภูมิภาคสาขากำแพงเพชร วิทยากร อบรมหลักสูตร มาตรฐานการให้บริการด้วยใจของกปภ แอดมิน ผู้ดูแล เฟซบุ๊ก ผู้แทนสหภาพ แรงงานรัฐวิสาหกิจการประปาส่วนภูมิภาค และผู้มีส่วนร่วม ผลงานการพัฒนาระบบ การทำงานด้านการให้บริการศูนย์ราชการสะดวก หรือ จี อี ซี ซี เพราะเธอคือผู้ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงาน จนสร้างชื่อเสียงให้กับการประปาส่วนภูมิภาคสาขากำแพงเพชรอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลโรงงานสีขาวระดับที่หนึ่ง รางวัลมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ รางวัลประปาวิวัฒน์ กลุ่มปรับปรุงกระบวนการทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลนักบริการมือทองสมองเพชรระดับเขต รางวัลการประกวดคลิปวิดีโอ รณรงค์การปรับฐานความคิด การแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี Thank you Card กปภ.สาขากำแพงเพชร และรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในฐานะที่เธอเป็น พี ดับเบิลยู เอ Ambassador ได้เชิญชวนเพื่อนพนักงานร่วมเป็นจิตอาสา ด้วยการทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ สร้างฝายชะลอน้ำณหมู่บ้านกะเหรี่ยงน้ำตก อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร คิดค้นโครงการประปาสีเขียว ติดตั้งโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือให้กับผู้รับบริการอีกด้วย และสิ่งที่เธอภาคภูมิใจมากที่สุดคือ การได้ช่วยเหลืออดีตเพื่อนพนักงาน ด้วยการเป็นจิตอาสา ผู้ริเริ่มเป็นสะพานบุญในการช่วยเหลืออดีตเพื่อนพนักงาน ที่ดำรงชีพด้วยความยากลำบาก ส่งต่อให้กับมูลนิธิกปภ.และนี่คือผลงานของเธอ หนึ่งในพลังสตรีเสริมสร้างงานที่มีคุณค่า พัฒนาเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม